Red wine.
สวัสดีครับกับผมนายวรวินนะครับ วันนี้จะมาทำการแกะสลักแตงโมเป็นรูปดอกกุหลาบนะครับ วัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ1นะครับเป็นมีดทำครัวครับ2มีดแกะสลักครับ3มีดปอกเปลือกผลไม้นะครับ และ4เป็นแตงโมครับ
Let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like
ตอนที่1นะครับ เราจะทำการปอกเปลือกแตงโมให้ถึงครึ่งลูกนะครับ
It's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down. The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two shits.
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance.
ขั้นตอนที่2นะครับ จากที่เราปอกเปลือกแตงโมเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำวงกลม3วงนะครับ วงที่1เสร็จแล้วก็ทำวงที่2นะครับ จากนั้นเราก็มาทำวงที่3นะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นวงกลม3วง ตอนที่3นะครับ หลังจากที่เราทำวงกลมเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำวงกลมรอบนอกด้วยการแซะนะครับ เราจะใช้วิธีการเอียงมีดนะครับ แล้วก็พอเราเอียงมีดเสร็จแล้วเราก็แซะออกมา ทำวงแรกเสร็จก็ทำวงต่อไปนะครับ จากนั้นก็ทำให้ครบ3วงนะครับ ตอนที่4นะครับ หลังจากที่เราแซะรอบนอกออกแล้ว เราก็จะเริ่มทำกลีบชั้นในนะครับ เริ่มจากการ ตั้งมีดตรงก่อนนะครับ แล้วก็ ทำให้กลีบบางเหมือนกลีบดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็กลีบหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งให้มันกลมเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ทำต่อจากกลีบเดิมไปเรื่อยๆ ทำเสร็จอันนึงเราก็จะแต่งให้มันกลมและต่ำลงนะครับ เพื่อความเหมือนดอกกุหลาบ เราจะทำต่อกันทุกๆวงนะครับ ให้มันเข้าไปข้างในจนสุดนะครับ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ทุกวง3วงครับ ตอนที่5นะครับ เราก็จะมาทำกลีบดอกชั้นนอกนะครับ เริ่มจากการเอียงมีดนะครับ ให้โค้ง แล้วก็เอาส่วนที่เราไอ้นี่ออก จากนั้นเราก็มาทำ กลีบดอกนะครับ โดยการตั้งมีด แล้วก็วาดกลีบ แล้วก็แซะตามรอยตั้งมีดนะครับ ทำอย่างนี้4มุมนะครับ แล้วก็วาดกลีบ แล้วก็แซะออก หลังจากที่เราทำขั้นตอนที่ 5 เสร็จนะครับ เราก็จะทำกลีบจนครบพื้นที่ว่างของแตงโม ทำให้กลีบดอกของทุกดอกมาชนกัน ทำจนครบลูกแตงโมนะ